แต่ถ้าดินมีความละเอียดน้ำก็จะไหลซึมได้ช้านะครับแต่ในครั้งแรกเนี่ยอาจจะลงไปเนี่ยเขาต้องสร้างเส้นทางน้ำก่อนครั้งแรกอาจจะช้านะครับนานวันก็ยิ่งลงยิ่งเร็วนะครับ ตรงนี้นะครับเราเปิดน้ำให้ท่านเห็นนะครับว่าถ้าบ่อขนาดนี้กว้าง 50 เซนยาว 50 เซนเนี่ยลึก 90 เซนเนี่ยถ้าเราเอาน้ำลงไปเนี่ยก็ประมาณ200กว่าลิตรก็เต็มบ่อแล้วนะครับแต่บ่อนี้เรามีการทดสอบนะครับในคณะศึกษาดูงานเนี่ยครับ300กว่าคณะนะครับเรามีการทดสอบน้ำนะครับเปิดน้ำบริเวณที่ท่านยืนอยู่นะครับ ครับกว้าง 5 เมตรยาว 5 เมตรหนา 5 เซนเนี่ยนะครับปริมาณน้ำอยู่ที่ 1,250 ลิตรนะครับเราจะทดสอบให้ท่านเห็นว่า ขนาดของบ่อนะครับระบบบ่อปิดเนี่ยนะครับบ่อแค่นี้นะครับจะเก็บน้ำลงสู่ใต้ดินได้มากขนาดไหนและนะครับปริมาณน้ำถ้าเราเปิดเต็มแล้วเนี่ยเราให้ท่านจับเวลาว่าน้ำ 1,200 กว่าลิตรเนี่ยมันจะลงหายไปในบ่อนี้ภายในกี่นาที
ภายในกี่นาที
ใช่ครับ
ขออนุญาต
นะครับแล้วถ้าเกิดเราจะขุดบ่อนะครับ ตรงนี้ที่ทำไมถึงขุดบ่อนะครับอยู่ข้างอาคารได้เพราะว่าอาคารนี้มีการต่อเสาเข็มนะครับถ้าเกิดไม่มีการต่อเสาเข็มเนี่ยแนะนำให้ท่านห่างจากอาคารนะครับอย่างน้อย 3 เมตร นะครับตอนนี้เราจะ เปิดน้ำนะครับเพื่อทดสอบนะครับท่านเห็นว่านะครับระบบบ่อปิดเนี่ยอันนี้คือเป็นระบบบ่อปิดเก็บความชุ่มชื้นไว้บนชั้นดินเหนียวซึ่ง พ่อแม่พี่น้องเนี่ยครับสามารถทำในบ้านเรือนได้เลยนะครับ ตรงนี้ครับ เมื่อเราเปิดน้ำท่านเห็นเนี่ยจำลองภาพว่าณขณะนี้มีฝนตกลงมานะครับที่หลังคาบ้านเรานะครับเมื่อฝนตกลงมาแล้วเนี่ยน้ำจากชายคาไหลลงมาก็น้ำเป็นของเหลวก็จะไหลจากที่สูงลงที่ต่ำถูกไหมครับเมื่อท่านมีพื้นที่น้ำท่วมขังบริเวณข้างบ้านมันก็จะเป็นอะไรครับน้ำก็จะท่วมขังน้ำเน่าเสียส่งกลิ่นเหม็นและยังเป็นแหล่งเพาะพันธุ์ลูกน้ำยุงลายถูกไหมครับเมื่อฝนตกลงมาแล้วท่านเห็นแล้วว่าเมื่อน้ำมันไหลลงมาเนี่ยมันก็จะรวม เป็นม็อบถูกไหมครับก่อตัวก็คือไปท่วมขังที่อื่นแต่เมื่อฝนตกลงมาแล้วถ้าเราทำระบบบ่อปิดเห็นไหมฮะเอาไว้ข้างบ้านเรา น้ำที่ฝนตกลงมาเนี่ยครับก็จะไหลลงสู่บ่อเห็นไหมฮะ ตอนที่เราเปิดน้ำเห็นไหมครับที่เราเปิดน้ำเนี่ยเหมือนฝนตกกระหน่ำเลยน้ำตอนนี้ไหลลงไปประมาณ1,000 กว่าลิตรแล้วถูกไหมครับที่น้ำลงไหลลงไปในบ่อเนี่ยตอนนี้เราไม่นับถูกไหมฮะเพราะว่า ฝนตกลงมาน้ำไหลลงไปในบ่อถูกไหมครับแต่เมื่อนะครับเราได้เห็นว่าน้ำมันไหลลงไปเนี่ยมันไปสร้างเส้นทางน้ำก็คือหลักการก็คือน้ำลงไปแทนที่อากาศให้อากาศมีทางออกเมื่อน้ำพอสร้างเส้นทางน้ำเนี่ยครับเขาก็จะแพร่กระจายไปในชั้นดินถูกไหมฮะ เดี๋ยวเมื่อเราเปิดน้ำนะครับเต็มบริเวณนี้แล้วนะครับเราจะให้ท่านนะครับจับเวลาว่าพื้นที่ที่ผมบอกกว้าง 5 เมตรยาว 5 เมตรหนา 5 เซนปริมาณน้ำอยู่ที่ 1,250 ลิตรนะครับน้ำนะครับจะลงไปในระบบบ่อปิดนะครับภายใน กี่นาทีนะครับ
ลดลดลด
นะครับพอครับ นะครับให้ท่านจับเวลาครับ นะครับน้ำปริมาณน้ำที่ผมได้กล่าวเบื้องต้นไปแล้วนะครับว่าถ้าท่านทำระบบบ่อปิดนะครับไว้บริเวณบ้านท่านนะครับมันจะ เก็บน้ำส่วนใต้ดินได้อย่างไรนะครับสร้างความชุ่มชื้นไว้บนชั้นดินเหนียวอย่างไรนะครับและถ้าท่านมีในเรื่องของต้นไม้นะครับมะม่วงลำไยนะครับอะไรต่างๆเนี่ยซึ่งระบบบ่อปิดเนี่ยเขาเก็บน้ำไว้ใต้ดินแล้วเนี่ยเขาจะสร้างความชุ่มชื้นไว้นะครับรากพืชนะครับเขาสามารถดูดซับความชื้นได้ถูกไหมครับและ ผ้าลี่นะครับหรือผ้าเขียวเนี่ยนะครับเราใส่ไว้ทำไมนะครับผ้าลี่หรือผ้าเขียวเนี่ยเอาไว้ในการบำรุงรักษานะครับหรือในเรื่องของตะกอนนะครับ สารละลอยสิ่งอุดตันต่างๆเนี่ยที่เป็นดินอาจจะมีตะโก้ต่างๆมาอุดตันนะครับเราก็เพียงอะไรครับขยับผ้าลี่ให้ขวดแม่น้ำเขาคลายตัวนะครับน้ำก็จะไหลลงได้เร็วนะครับซึ่งตอนนี้ถ้าเกิดว่าน้ำอุดตันนะครับเราก็ขยับ ขวดแม่น้ำนะครับ เป็นการทำความสะอาดนะครับนะฮะ
อาจจะขออนุญาต
อาจจะเชิญครับอาจารย์ต่อครับ
ท่านรองครับตรงนี้ก็ สามารถนำไปประยุกต์ใช้ในชุมชนได้นะครับโดยเฉพาะบ้านเราเนี่ยนะครับพรบขุดถมดินก็เพิ่งบังคับใช้กันจริงๆก็ไม่ค่อยเคร่งครัดกันเท่าไหร่นะครับเพราะฉะนั้นตาม ในชุมชนหนาแน่นน่ะบ้านหลังแรกถมระดับพื้นที่สูงเท่านี้พอบ้านหลังต่อไปถมรอบๆกลายเป็น แอ่งน้ำบ้านตัวเองเนี่ยแล้วจะเอาน้ำส่งไปใส่บ้านใครเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยก็สามารถไปประยุกต์ใช้ในพื้นที่น้ำท่วมขังในชุมชนได้ตรงนี้สามารถระบายน้ำได้600 ลิตรต่อนาแต่ถ้าไปไม่ได้ทำไงก็อาจจะต้องเจาะทะลุชั้นเหนียวส่งลงไปตรงนั้นก็จะใช้งบสูงขึ้นหน่อยหรือในพื้นที่ของ พี่น้องประชาชนเนี่ยที่ทำการเกษตรเนี่ยท่านลองทำ1ไร่1บ่อดูนะครับเพราะนั้นปีสามารถรักษาความชุ่มชื้นให้กับพื้นที่ที่เราทำได้เท่าไหร่นะครับแล้วก็สามารถเติมน้ำลงสู่ใต้ดินได้เท่าไหร่นะครับแค่1ไร่1บ่อนะครับเพราะนั้นเนี่ยก็สามารถเติมน้ำลงสู่ใต้ดินได้นะครับ ตรงนี้มีใครสงสัยอะไรไหมครับเดี๋ยวผมจะไปไวหน่อยผมจะไปอธิบายตัวที่การวางตำแหน่งในพื้นที่จริงให้ดูนะครับตรงนั้นจะเป็นประโยชน์มากนะครับ
มีข้อสงสัยไหมครับในระบบบ่อปิด
ก็เท่าที่ดูนะครับ กรมน้ำบาดาลไม่มีผ้ารีด แต่ตรงนี้เป็นนวัตกรรมแน่นอน เพราะว่าใช้ระบบคุยเอานะครับ ถ้าเราจะใส่ควรจะใส่ผ้ารีด
จะมีอากาศออกมาเห็นไหมครับ เมื่อน้ำลงมาที่อากาศเนี่ยอากาศเขาก็หาทางออกไงครับน้ำก็ดันตามอากาศ เห็นไหมฮะหลักการธนาคารน้ำใต้ดินก็คือให้อากาศเป็นตัวเคลื่อนที่นะครับ
คือทำให้อากาศใต้ดินเคลื่อนที่ได้น้ำก็ลงได้นะครับตรงผ้ารีดนี่ถ้าจะให้เป็นสากลหน่อยก็ใช้ผ้า GO ทักทายท่านของงานชลประทานนะครับจะดีสุดละแต่มันแพงหน่อย
ครับเชิญท่านรองด้านนี้ครับ
ชั้นบนนี่เฉย ครับ